เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิด เหตุ พายุ ฝนฟ้ากระหน่ำอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอเชียงแสน ทำให้ เสาแรงสูงล่มจำนวน 29 ต้น หมู่บ้านที่ ได้รับความเสียหายและมีไฟฟ้าใช้อยู่จำนวน 3 หมู่บ้าน 1. บ้านเชียงแสนน้อย 2. บ้านวังสาง 3. บ้านสันทรายกองงาม สำหรับ การดำเนินการวันนี้ มีชุดงานที่เข้ามาช่วยดำเนินการจำนวน 24 ชุด มาจากจังหวัดเชียงรายและ จังหวัดพะเยา และชุดงานก่อสร้างจากเขต การดำเนินการ ที่จะจ่ายไฟในวันนี้ ทางชุดงานบอกว่าจะสามารถดำเนินการจ่าย ช่วงเย็นวันนี้ให้ได้เพราะว่า เครื่องมือวันนี้เราได้ระดมเครื่องมือเครื่องกลหนักมาดำเนินการ จะสามารถจ่ายให้ได้ 100% ในวันนี้ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ พอดีอยู่ข้างในห้องนะคะ พายุฝนกำลังมาภายในเวลาแค่ 5 นาทีค่ะ มันก็เกิด ไอ้การพัดเนาะ เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม มันก็จะได้ยินไม่เยอะ แต่รู้แต่ว่ามันคงจะแรงมากๆค่ะ ช่วงเวลาแค่ 5 นาที พอออกมาข้างนอกก็ ล้มระเนระนาด
แล้วไฟฟ้าดับไหมครับผม
ดับทันที ดับก่อนพายุมาด้วยซ้ำไป ดับก่อนนั้นมา แล้วก็หลังจาก 5 นาทีผ่านมาประมาณ 10 นาทีเนาะ 10 นาทีออกมาดูข้างนอกก็เห็นว่าเสาไฟอะไรก็ไม่เหลือแล้ว ล้มหมดแล้ว แต่ช่วงนั้นก็ยังมีฝนอยู่
อยู่ไหนครับพี่
แสดงบ้านสองไปไหน